ยังอยู่ในเรื่องของเกษตรนะครับในเรื่องของการเตือนภัยครับคุณผู้ชมครับสำหรับไฟป่านะครับโดยที่จังหวัดกระบี่ครับทางด้านของเกษตรจังหวัดกระบี่เนี่ยได้เตือนพี่น้องเกษตรกรนะครับในการดูแลสวนเนี่ยอย่างใกล้ชิดเพราะโดยเฉพาะช่วงของหน้าแล้งนะครับว่าขอให้หยุดเผานะครับป้องกันการลุกลามแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองครับสิบเจ็ดนี้ในสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยก็จะประสบปัญหากับภาวะอากาศร้อนนะครับแล้วก็แห้งแล้งโดยเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตรสวนยางพาราปาล์มน้ำมันทุเรียนหรือว่าสวนผลไม้เนี่ยหากว่าไม่ได้รับน้ำเพียงพอนะครับก็อาจจะทำให้นะครับมีผลขนาดเล็กแล้วก็คุณภาพต่ำดังนั้นเนี่ยเกษตรกรเองเนี่ยก็ต้องต้องที่จะดูแลเอาใจใส่สวนผลไม้เป็นพิเศษนะครับเพื่อที่จะให้ผ่านพ้นในช่วงของวิกฤตช่วงของหน้าแล้งนี้ไปได้ครับซึ่งก็ให้รดน้ำนะครับแบบประหยัดที่สุดนะนะครับผลไม้ภายในสวนก็จะมีพุ่มนะครับหรือว่ามีอย่าให้ขาดน้ำมากจนเกินไปนะครับหรือว่าแฉะไปทั้งสวนนะครับควรให้น้ำแบบระบบน้ำหยดหรือว่าหัวเหวี่ยงขนาดเล็กครับจะช่วยให้ประหยัดน้ำได้มากขึ้นหรือว่าจะใช้สายยางในการรดน้ำนะครับใช้น้ำเนี่ยครั้งละน้อยๆแต่ว่าทำบ่อยๆนะครับเพื่อเป็นการลดการสูญเสียนะครับน้ำเปลี่ยนจากช่วงเวลาให้เป็นรดน้ำจากกลางวันใช่ไหมจากอากาศที่สภาพอากาศมันร้อนเนี่ยนะครับอุณหภูมิมันร้อนก็ให้เปลี่ยนเป็นรดในน้ำในตอนกลางคืนนะครับเพื่อที่จะให้พืชเนี่ยได้มีการระเหยน้ำจากการถูกแดดเผานะครับก็ใช้วัสดุในการคลุมหน้าดินด้วยเพื่อป้องกันรักษาน้ำเอาไว้นะครับให้กับต้นไม้ได้มีความชุ่มชื้นนั่นเองครับ
ค่ะ โดยการคลุมนะคะ เขาจะคลุมจากโคนต้นไม้ผลเนี่ยค่ะไปจนถึงแนวรัศมีทรงพุ่มนะคะ ซึ่งวัสดุที่ใช้ค่ะก็จะเป็นใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นจากต้นไม้ผล ใบตองแห้งทางมะพร้าวกาบมะพร้าวหญ้าแห้ง แล้วก็ไม่ควรที่จะใส่ปุ๋ยนะคะในช่วงหน้าแล้ง เพราะว่าปุ๋ยเนี่ยค่ะจะมีการกระตุ้นเรื่องของการเจริญเติบโต ถ้าหากว่าน้ำไม่เพียงพอค่ะ ก็จะส่งผลทำให้ต้นเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายได้ส่วนการทำแนวกันไฟรอบสวนค่ะ ควรมีการกำจัดวัชพืชภายในบริเวณสวนให้โล่งเตียนนะคะ ทันทีค่ะหลังจากหมดสิ้นฤดูฝน เก็บเศษหญ้าแห้ง กิ่งไม้แห้ง แล้วก็ใบไม้แห้งนะคะ ออกไปจากแปลงปลูกค่ะ เอาไปคลุมดินรอบโคนนะคะ ตัดด้านใต้บริเวณค่ะ ทรงพุ่มให้กับต้นไม้เพื่อเป็นการป้องกันไฟไหม้สวนและที่สำคัญค่ะ ขอให้หยุดเผานะคะ เพราะเกรงว่าจะมีการลุกลามไปตรงบริเวณอื่นๆ และอาจจะส่งผลทำให้เกิดปัญหาเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ตามมาด้วยค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่นะครับซึ่งเราดูแลพี่น้องเกษตรกรนี่ก็ มีความเป็นห่วงเป็นใยนะครับพี่น้องเกษตรกรในช่วงหน้าแล้งโดยเฉพาะในปีนี้ที่หน้าแล้งยาวนานนะครับแล้วก็เพิ่งเกิดไฟไหม้ไปเนี่ยก็อยากจะฝากเตือนพี่น้องเกษตรกรนะครับว่าให้หมั่นไปตรวจสอบ ใน สวนไร่นาของท่านนะครับในเรื่องของ ไฟนะครับและถ้าเป็นไปได้ก็ ให้มีการ ทำแนวกันไฟนะครับเพื่อป้องกันการ ไฟไฟลามนะครับ และก็ต้องขอความร่วมมือ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านเลยนะครับ ว่าในช่วงนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ขอความ ร่วมมือในการที่จะหยุดเผานะครับไม่ไม่ไม่ให้มีการเผาในพื้นที่การเกษตรนะครับ เพราะว่า เกรงว่าอาจจะลุกลามไป ที่สวนอื่นๆ และก็ที่สำคัญก็คืออาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ ซึ่งตรงนี้มีปัญหามากนะครับ